อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินก็เตรียมจะไปประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ครม.เห็นชอบและผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวาระแรกด้วยนะคะ เปิดสมัยประชุมสภากันครั้งหน้าก็คาดว่าน่าจะเป็นธันวาคมหรือมกราคมปีหน้า น่าจะได้นำเสนอร่างนี้ด้วย หลายฝ่ายก็จับตาเลยนะคะว่าการเดินหน้าร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะเป็นอย่างไรในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนนะคะ ระหว่างที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับภาคีกฎหมายภาคประชาชน 3 ฉบับ เพื่อความเป็นธรรมทางเพศ วันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีการยื่นจดหมายเปิดผนึกไปถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้เร่งพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือพรบแก้ไข เพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ คือนายกคาดว่าจะนำเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมเข้าที่ประชุมครม.พรุ่งนี้ค่ะ และจะผลักดันให้บรรจุเป็นวาระแรกๆในการเปิดสมัยการประชุม โดยนายกมั่นใจนะคะว่ารัฐบาลพร้อมจะผลักดันสนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมรวมถึงกฎหมายอื่นๆ ที่ภาคีได้นำเสนอมา นั่นก็คือกฎหมายการรับรองเพศสภาพ และกฎหมายพนักงานบริการถูกกฎหมาย โดยจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เป็นประโยชน์นะคะ มีบรรยากาศน่ารักน่ารักค่ะ ก่อนที่นายกเศรษฐาจะเดินทางเข้าไปตอบกระทู้ในสภาเนี่ยค่ะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ลงมาถ่ายภาพร่วมกับกลุ่มภาคี บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ พร้อมกับวิดีโอคอลกับตัวแทนเยาวชนบางกอกไพรด์ที่กำลังเข้าร่วมอินเตอร์ไพรด์อยู่ที่เมือง ซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ นายกก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Bangkok World Pride 2028 ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและแสดงให้เห็นถึงการยอมรับและเปิดกว้างทางความคิดมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินกับเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือตัวร่างกฎหมายค่ะคุณผู้ชม ร่างกฎหมายที่จะเข้าประชุมครม.วันพรุ่งนี้น่าจับตาไม่น้อยนะคะ เพราะเดิมแล้วรัฐบาลก่อน โดยกระทรวงยุติธรรม เคยผลักดันร่างกฎหมายไป2ฉบับด้วยกันค่ะ ก็คือร่างพรบคู่ชีวิต และร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ แต่พอยุบสภาไปทั้งร่างของรัฐบาลและร่างของพรรคก้าวไกลและประชาธิปัตย์เองก็ตกไปทั้ง4ฉบับเลยนะคะ ถ้านับรวมร่างที่ครม.เตรียมจะเห็นชอบในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะก็จะพบว่ามีร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคู่รักเพศหลากหลายอยู่ด้วยกันอย่างน้อยๆ3ฉบับนี้ค่ะ ฉบับแรกนะคะคือร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ภาคประชาชนหรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดยคุณชุมาพรแต่งเกลี้ยงเปลี่ยนชื่อเป็นคุณอัญชุมานะคะคือขั้นตอนขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการรูปแบบให้ประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนกฎหมาย 10,000 รายชื่อค่ะเอาไปดูอีกฉบับหนึ่งนะคะเป็นร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันนี้เสนอโดยคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์สสพรรคก้าวไกลขณะนี้อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ และอีกฉบับหนึ่งคาดว่าจะเป็นร่างพรบที่จะนำเสนอโดยคณะรัฐมนตรีที่จะเคาะกันวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าหลังสภาเปิดสมัยการประชุมรัฐบาลภาคประชาชนก็คงจะทยอยยื่นร่างกฎหมายของตัวเองเข้าสภาเอาไปประกบกับร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่พรรคก้าวไกลเคยยื่นต่อสภารออยู่แล้วเพื่อจะได้พิจารณาในวาระที่1รับหลักการร่วมกันในที่ประชุมสภาก่อนจะเดินหน้าตั้งกรรมาธิการวิสามัญและพิจารณากันต่อในวาระ2และ3ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าย้อนไป3ปีที่แล้วค่ะในวันนี้นะคะมีครูข้ามเพศท่านหนึ่งค่ะได้โพสต์ระบายความอัดอั้นตันใจที่เธอนั้นไม่สามารถใช้สิทธิข้าราชการในการเบิกจ่ายค่ารักษามะเร็งให้กับคู่ชีวิตได้นะคะสุดท้ายคู่ชีวิตของเธอก็จากไปนะในระหว่างที่คนอื่นๆกำลังสนุกสนานอยู่กับการเคาน์ดาวน์ปีใหม่ 2564 เรื่องราวของเธอถูกนำมาสะท้อนเพื่อเป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะในเวทีที่จัดขึ้นเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะพร้อมกับปากคำของอีก 24 คู่รักที่มาร่วมสะท้อนว่าทำไมประเทศไทยถึงจำเป็นต้องมีสมรสเท่าเทียมค่ะ
แฟนมิกกี้เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย ซึ่งตัวมิกกี้เองเนี่ยเป็นข้าราชการครูแล้วก็คบกันมาเนี่ยประมาณ 5-6 ปี ทีนี้พอพูดถึงสิทธิรักษาเนี่ยจะมีตัวยาตัวหนึ่งค่ะ คือยาพุ่งเป้าเม็ดละ 2,000 บาท กินวันละ 2 เม็ดก็ตกวันละ 4,000 บาท
4,000 บาท
ค่ะ ตกเดือนละ 120,000 บาท ถ้าเป็นสิทธิข้าราชการเนี่ยสามารถ ติดต่อผ่านทางกรมบัญชีกลางแล้วก็เบิกจ่ายได้ แต่เนื่องด้วย เราเนี่ยเป็นเพศเดียวกันก็คือเพศชาย ถ้ากฎหมายเขาระบุไว้อย่างนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ พอไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษา จึง เราสองคนก็เลยตกลงกันว่า ไม่ขอรับการรักษาต่อ ก็ทำให้แฟนมิกกี้เนี่ยตั้งแต่ป่วยสิงหา 53 แล้วก็มาเสียชีวิตตอนธันวาปี 63
ครับผม
คนที่ผ่าตัดจะเปรียบเสมือนหนึ่งผู้ตาย ต้องให้ญาติพ่อแม่เนี่ยค่ะ
ครับ
มาเซ็นรับรอง ซึ่งดาวกับเพชรก็อยู่กันที่เมืองปายใช่ไหมฮะกับมาต้องมารักษาที่เชียงใหม่
สามารถต่อสายโทรหาได้ไหมครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าไม่ให้แล้วก็ระยะเวลาในการผ่าตัดก็คือ1 อาทิตย์ต้องผ่าแล้ว
ต้องเป็นตัวจริงมาเซ็นยินยอมเท่านั้น
เขาบอกว่าให้ไปพาคุณแม่หรือคุณพ่อมาวันไหนก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วท่านไม่สามารถมาได้เลยเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากแข้งขาแล้วก็การเดินทางที่700กว่าโค้งนะฮะเพราะว่า ตอนที่เพชรประสบอุบัติเหตุครั้งแรกก็ซึ่งค่อนข้างทรมานมากอยู่แล้วค่ะ
อาการเขาจะออกประมาณเที่ยงคืนนะคะเราต้องขับรถประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อจะไปโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านคุณแม่เขาที่สุดเพื่อที่ว่า แล้วมันเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างชานเมืองอะค่ะมันจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยที่สามารถ
ครับ
MRI ต่างๆไม่มีเลยค่ะ
ครับ
ฉะนั้นแทนที่ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถเซ็นให้กันได้เรามีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่พักของเราแค่5 นาทีอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ดีกว่าหรอทั้งที่ เราถ้าเราเซ็นให้กันได้เราอยู่ด้วยกันมา15 ปีอะค่ะเราก็แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วของในชีวิตกันนะคะ
ครับผมนี่เป็น
เราต้องมารอแบบญาติทางสายเลือดเท่านั้นแล้วถ้าสมมติอย่างพัดเขาเสียคุณพ่อไปแล้วอะ
ครับ
ถ้าในณวันหนึ่งคุณแม่ก็อายุมากขึ้นแล้วใครอะคะที่จะมาเป็นคนที่เซ็นให้พี่สาวเขาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นปัญหาในต่อไปในอนาคตว่าโอเคตอนเนี้ยมันยังดูแลได้แล้วต่อไปล่ะคะมันจะเป็นยังไงต่อไป
จริงๆแล้วมีบริษัทประกันหลายๆบริษัทนะคะที่ก็ยอมให้ผู้รับผลประโยชน์เนี่ย
ครับ
เป็นคู่ชีวิตได้โดยการยื่นในเรื่องของภาพถ่ายการแต่งงานหรืออะไรก็ได้แต่ ถ้าเรายื่นแบบนั้นไปปั๊บเราจะเจอข้อยกเว้นนะคะใบสลักหลังยาวเหยียดเสียดบรรทัดเลยอ่ะ
ครับ
คือมายาวมากโรคโน้นไม่รับโรคนี้ไม่รับโรคนั้นไม่รับมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราไงคู่ทะเบียนสมรสนะคะผู้ชายหญิงอ่ะไม่ใช่ภรรยาก็ยกผลประโยชน์ให้ได้นะ เป็นอนุภรรยาหรือว่าเป็นคนที่บอกว่าพิศวาสกันส่วนตัวก็ยกได้เลยนะแต่เราสองคนอยู่ด้วยกันมาร่วม10 ปีแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะเราก็หัวเราะขำฮากันไปสองคนเราเคยทำแล้วค่ะเราเคยยกผลประโยชน์ให้แก่กันแล้วอย่าว่ายกผลประโยชน์เลยค่ะ
ครับ
คนหนึ่งจ่ายเบี้ยประกันให้กับอีกคนหนึ่งบริษัทประกันไม่รับประกันนะคะ จ่ายผ่านบัญชีธนาคารของน้องหนูไปของพี่กาวก็ไม่รับ เขาบอกว่าต้องพี่กาวจ่ายเองเท่านั้นในครั้งแรกที่เปิดอะค่ะครั้งแรกที่ทำประกันนะคะก็ต้องย้อนกันใหม่หลายยกมาก
ครับ ครับ
ลูกชายจะเข้าอนุบาล แล้วคราวนี้ในการมอบตัวทุกอย่างเนี่ยค่ะ ตัวเราอ่ะลูกชายเรียกเราว่าแม่ แต่คราวนี้พอเราไปมอบตัวให้ลูกเนี่ย ทางโรงเรียน ไม่ขอใช้เอกสารเราเลย
ครับ
แล้วเขาต้องใช้เอกสาร ของบิดาตัวจริง แล้วก็มารดาตัวจริง ซึ่งติดต่อแม่เขายากมาก
ครับ
มันทำให้เด็กคนหนึ่งได้ลงทะเบียนช้ามากค่ะ ช้ากว่าคนอื่นทั้งห้องเลย แล้วข้อยกเว้นในการ ที่จะคุยกับโรงเรียนเนี่ย ไม่หย่อนให้เราเลย คือให้เราไปหามาอย่างเดียวเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะนั่นคือเหตุผลนะคะของความจำเป็นที่จะต้องมีสมรสเท่าเทียมค่ะเรื่องนี้ยังถูกมองด้วยนะคะว่าจะผ่านกฎหมายหรือไม่ตามที่แกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเองก่อนหน้านี้เคยหาเสียงเอาไว้ด้วยเหมือนกันสำหรับประเด็นนี้ไม่ว่าจะเป็นนายเศรษฐาทวีสินหรือคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งก็เคยไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะก็เห็นภาพเลยตอนนั้นทั้งสองคนเลยนะคะก็ไปร่วมเป็นภาคีสมรสเท่าเทียมในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเห็นภาพการแต่งตัวเพื่อไปร่วมเดินขบวนไพรด์ด้วยนะคะการจะมีตัดสินใจนะคะเพื่อเดินหน้ากฎหมายฉบับนี้หรือไม่ทำให้หลายฝ่ายจับตาโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ พรรคเพื่อไทยยินดีสนับสนุนสมรสเท่าเทียมนี่คือโน้ตที่คุณเศรษฐาทวีสินเขียนติดไว้ภายในบูธของภาคีสมรสเท่าเทียมงานสัปดาห์หนังสือเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะก่อนจะไปนั่งเป็นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีภายหลังการเลือกตั้ง เช่นเดียวกันเลยนะคะกับคุณอิงแพทองธารชินวัตรเวลานี้นะคะก็เพิ่งจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยป้ายแดงด้วยก่อนหน้านี้เธอเองเนี่ยก็แต่งตัวไปร่วมขบวนด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เคยประกาศชัดเจนบนเวทีบางกอกไพรด์ 2023 วันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าจะสนับสนุนการสมรสเท่าเทียมเพื่อให้ไทยเป็นประเทศที่โอบรับความหลากหลายได้ค่ะ
รับรองได้ว่างานนี้ต้องดังไปทั่วโลกและต้องดีขึ้นทุกปีค่ะ ร่วมกันค่ะ สนับสนุนสมรสเท่าเทียมไปให้ถึงฝั่งทำให้ประเทศของเรามีอิสระเสรีภาพให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นประเด็นที่อัญชุมาพรนะคะซึ่งเป็นตัวแทนผู้นำเสนอ ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ภาคประชาชนหรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะเธอย้ำว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ภาคประชาชนได้พยายามผลักดันอย่างไม่ลดละเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายซึ่งนายเศรษฐาทวีสินเองก็ได้รับปากนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้จะให้ความสำคัญกับการสมรสเท่าเทียมและอาจจะมีการเสนอโดยร่างของครม.ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะมีการย้ำด้วยว่าร่างที่จะออกมาจะต้องเป็นสมรสเท่าเทียมเท่านั้น ไม่ใช่การประกบคู่กับร่างฉบับอื่นๆที่ลดทอนให้คู่รักหลากหลาย ให้เป็นพลเมืองชั้นสองหรือต้องใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมที่แยกให้แตกต่างจากคู่สมรสชายหญิงนะคะ
จริง ๆ ก็ต้องยอมรับว่าคนที่อยากจะได้กฎหมายและนำเสนอกฎหมาย เป็นภาคประชาชน และจริงๆภาคประชาชนมีส่วนสำคัญในการผลักดันทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น การมันก็เป็นหน้าที่ของภาคประชาชนที่กระทุ้งถามรัฐบาลที่บอกว่าควรจะเห็นชอบเรื่องไหน ไม่เห็นแล้วก็เร่งในการทำงานเรื่องไหน เราเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์เร่งด่วนที่เข้ามา แต่จริงๆ การพิจารณากฎหมายที่มันเป็นฉันทามติของประชาชนอยู่แล้ว การพิจารณากฎหมายที่เคยผ่านสภามาแล้วหนึ่งครั้งมันควรที่จะทำได้เลย
ก็เป็นสิ่งที่ถูกเรียกร้องมาอย่างต่อเนื่องในช่วงของการหาเสียงก็มีหลายพรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยรวมถึงเพื่อไทยเองนะคะการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้จะเคาะไปในทิศทางไหนจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่ภาคประชาชนนั้นจับตาโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะอย่างที่เราได้นำเสนอกันไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมมีหลากหลายสิทธิ์จริงๆนะคะที่ผู้มีความหลากหลายก็เรียกร้องมาอย่างต่อเนื่องซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่รายการของเราก็ยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม